คู่นี้การันตีความมาของทุนการศึกษาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทโอ้ย หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
มาพิชิตศิษย์ภูหลวงครับ ฝ่ายแดงครับ
คู่นี้ทั้งที่หัวหน้าทั้งสองทีมงานบอกขอสามยกไม่ว่ากันครับจัดให้
ครับผมได้ครับจากนั้นก็เป็นมวยหญิงครับเป็นคู่สุดท้ายครับเพชรพิมายกับ เทพบุตรน้ำตาแดงนะครับเตรียมพร้อมนะครับมวยหญิงนะครับคู่ต่อไปนะครับ
ครับหลังจากเชิญมาทุกคู่ไหว้ครูครับหลังจากรู้ผลแพ้ชนะครับผู้มอบรางวัลสำหรับมวยนี้ครับเป็นท่านรองเสียนศรีกัญญา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวขาวนะครับมอบรางวัลนะครับหลังจากรู้เชิญมาทุกคู่ไหว้ครูนะครับ
เสร็จจากคู่นี้ครับมวยหญิงครับให้พร้อมนะครับเตรียมสวนทางนะครับเพราะว่าจะต่อยกันสามยกนะครับ นักมวยฝ่ายแดงครับ มาพิชิตศิษย์ภูหลวงครับเป็นนักมวยจากนะครับอำเภอพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็พนมทรเล็กศิษย์ทอ นะครับ มาจากบ้านเดียวกันกับผมด้วยนะครับดอนตาล
อำเภอดอนจานดอนจานกาฬสินธุ์
ดอนจานบ่ดอนจาน
ดอนจานกาฬสินธุ์
นึกว่าดอนตาล ดอนจานกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับมาพิชิตก็คงจะเห็นนะครับ ฝีไม้ลายมือนะครับ ส่วนน้ำเงินก็เป็นจาก ดอนจานกาฬสินธุ์นะครับ
สามยกนะครับคุณนี้สามยก
เสร็จจากนี้มวยหญิงครับเตรียมพร้อมนะครับให้จอที่ข้างเวทีเลยนะครับมวยหญิงหนุ่มผู้ไทยอย่าให้ช้า
เป็นมวยหญิงคู่สุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูมวย อ่ะยอดดำพันอีกคู่หนึ่งเลยแล้วเป็นพญาต่อพยัคฆ์ภูดินกับไก่กังวานฟ้าคำอินนะครับเป็นคู่ที่สิบสาม และคู่ที่สิบสี่มาดูทางด้านของโอเว่นบ.จงเจริญกับฉมวกเพชรเพชรสมนึกแล้วก็มาดูทางด้านป้องเก้าศูนย์กีฬาดงหมูกับธนูฤทธิ์ บ้านบุงขาครับ คู่นี้ครับทุนการศึกษาพันสองครับ
ครับอย่าลืมกันแล้วกันครับวันพรุ่งนี้เก้าโมงนะครับทุกค่ายมวยนะครับเราจะให้ท่านมาประกบ ขึ้นตาชั่งให้เห็นเห็นนะครับมีการแถลงข่าว แล้วก็มีการประชุม ผู้จัดการ นะครับ
ก็ขอฝากสำหรับทีมงานหัวหน้าค่ายมวยนะครับทุกค่ายทุกนักสำหรับวันพรุ่งนี้หลังจากประกบคู่เสร็จครับทำการประชุมกับร่วมตกลงกติการ่วมกันกับทีมงานบอสใหญ่ครับ ทีมงานของท่านสุวิทย์นะครับสุขาวรารมณ์พร้อมกับท่านคุณนายจิตรานกรสินครับเจ้าของออนซอนทีวีนะครับก็ฝากไว้สำหรับผลิตภัณฑ์ของออนซอนทีวีครับออนซอนพาร์ทครับบำรุงสายตาพร้อมกับนะครับยาบรรเทาฤทธิ์สีดวงตะวันตราเทพธิดาแล้วก็จะมียาบำรุงร่างกายสำหรับสุภาพบุรุษนะครับเจงกีดก็ขอฝากสำหรับบรรดาแฟนมวยกันยกที่หนึ่งครับต่อยกันสามยกครับ แดงนะพอไหวถอดมาคนเองเลยครับ
ครับก็มาดูครับมาพิชิตพระนวมทนเล็กแหมชื่อท่านหนุ่มภูไทย เป็นชื่อนักมวยดังทั้งนั้นนะครับมาพิชิตแดง
ก็ถือว่าเป็นไอดอลเลยมาตั้งไว้เลย
เดินมาครับมาพิชิต จอมพิชิต ค่ายมวยยโสธร ยอดนักสู้เอดีดมามาพิชิต โอ้จำได้แล้วครับคนนี้มาตั้งแต่วันแรกครับ <laughs> มาประกบจะยังมาประกบอาทิตย์ที่แล้ว เป็นนักสู้จากเมืองบังไฟ เอ ดีดมามาพิชิต พนมทนเล็ก ขึ้นอยู่กับใจนะครับตอนนี้ มาพิชิต พนมทนเล็กเตะขวา รวบเข้ามามาพิชิต เน่ เน่เตะตัดล่างมามาพิชิต
สามยกเท่านั้นครับทำได้ทำครับ
น้ำเงินจากดอนตาลกาฬสินธุ์เน่เน่รวบมา เน่เน่เตะดีดแข้งขวาเป็นมวยเล็กที่น่าดูอีกหนึ่งคู่ อ่า เอโอ้โหมาแล้วครับตอนนี้ พนมทวนเล็กดีดมาออกมา ไล่เข้ามามาพิชิตเตะตีตัดล่างติดล่างอีกครั้งหนึ่งแหม
จะจะโหลดให้เท่ากัน <laughs> สูงกว่าจะโหลดลงให้เท่ากัน
ต้องประหยัดความสูงลงมา ขึ้นอยู่กับใจแล้วครับตอนนี้ใครจะใจกว่ากันนะครับตอนนี้ มาแล้วครับมาพิชิตดีดขึ้นมา พนมทวนเล็กบนออกมา แข้งมา ตีขวามาพิชิตเนี่ย ยกที่หนึ่งครับตอนนี้เตะตีมาเตะล่างครับตอนนี้ รวบเข้ามาเดินเข้าหาพนวมทนเล็ก แหมหวังจะพิชิตมาพิชิตได้เออดีดสูงครับตอนนี้ความสูงเลยเปรียบพระทนเล็กพนมทนเล็กเตะมามาพิชิตเตะล่าง กอดรวบมาเปียง ดึงแหม มาที่ ได้เปรียบที่ความสูงครับพนมทนเล็กเตะมาพระพิชิตจังหวะสอง เตะดีดเข้ามา โอ้โหมาแล้วครับตอนนี้เอ๊ะ เขาเป็นเขาแข้งเป็นแข้งหมดยกที่หนึ่ง
ผ่านไปยกแรกครับ
มาดูครับฝ่ายแดงนะครับมาพิชิต สิทธิ์ภูหลวงน้ำเงินก็เป็นพนมเล็กสิทธิ์ทอ เอานะครับมาดูครับ ความสูงใหญ่ได้เปรียบก็คงจะเป็นพนวมทนเล็กเพียงมาที่มาพิชิตดีมา เดินเขาเอาแล้วครับตอนนี้ วัดความแข็งแกร่งความหนักแน่นความ ลุกขึ้นมามาพิชิตติดมา โอ้โหมาแล้วครับตอนนี้พนมทนเล็กติดขึ้นมาเอาแล้วครับ โอ้โห ลุกขึ้นมามาพิชิต พนมเทศตีมา เวียงเปียดตึงตึงที่ขวา ดึงมา เอาละครับตอนนี้มาพิชิต กรรมการก็แยกออกมาครับตอนนี้ ยังยืนขึ้นมา ยังดูไม่ออกเหมือนกันหนุ่มโพไทยมวยคู่นี้
สามยกนี้ยังดูกันยากครับ
ก็เพียงไปพลิกมาไปยังไม่จะไม่แจ้งยังไม่ชัดไม่เจน แหมมาด้วยครับพนมทนเล็กมีศอกเข้ามาแถมอีกก่อนจาก เดินเข้ามาพนมทนเล็ก
เตะเลยฟ้องด้วยนะคุณบุญ
มาแล้วครับตอนนี้พนมทนเดินปีเข้ามาอัดเข้ามา แยกเข้ามามาพิชิต มาพิชิตเตะมาพนมทนเม่กากาก็เดินเข้ามายังเข้าหาพนมทนตีเข่าตี
เขาจะหนักไปหรือเปล่าทางด้านของพนมทวนเล็ก
ดีดเข้ามาพนมทวนมาพิชิตอ่าแยก
หมดยกที่สองครับอ่าเหลืออีกยกครับคู่ต่อไปครับจอที่มุมเลยครับมวยหญิงคู่ ต้องขอบคุณไปถึงท่านคุณนายจิตรานะครับตากาฬสินธุ์และก็บอสใหญ่นะครับท่านสุวิทย์สุขาวรารมณ์เลยครับที่จัดมวยดีๆให้พี่น้องได้ชมกันยกสุดท้ายครับ
เตะมาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับเบี่ยงออกมายังเดินเข้ามาครับพนมทนเล็กในความเปรียบของสูงใหญ่เอ๋มาพิชิตเตะออกมาเดินจี้เข้ามาพนมเล็กเอานะครับวัดความแข็งแกร่งมานี่เอาแล้วครับมาเป็นชุดเหมือนกันตีเข้ามาพิชิตดึงออกมา อ่ากรรมการแยกออกมา นายยันสมศักดิ์ออกมาที่กลางเวทีเดินเข้าหาพนมทนเล็กเดินจี้เข้ามาออกมามาพิชิตมีจังหวะสองอ่ารวบเข้ามาดึง เบี่ยงเข้ามา เดินตีเข้ามาพนมทนเล็ก มีจังหวะสองเอานะครับตามเข้ามาแห่ โอ้โห เดินมาพลิกตีเข่า เดินเข้ามาครับตอนนี้ พลิกเข้ามาพนมทนเล็ก ตี
ถ้าเข้าไปไม่มีอาวุธหนักก็เสียเปรียบแล้วครับ
เดินเข้ามาครับพนมทนเล็กเตะเดินเข้ามาดีดเข้ามาพนมเล็ก
เข้าไปเจอเข้าไปรับนี่ก็ยุ่งเหมือนกัน
ตีเข้ามามาพิชิตเด้งพลิกออกมา อ่า กรรมการแยกออกมาครับตอนนี้ แล้วก็มาที่พนมทนเข้ามาออกมาออกอาวุธหนักมาพลิกมาเอานะครับล้มลงไป กรรมการแยกออกมาที่กลางเวที พลิกขึ้นมาดีดขึ้นมา ออกมาแล้วครับตอนนี้มาที่มาพิชิตดีดออกมา ก็ยังไม่ชัดเจน อ่าครับ อ่าหมดยกที่สามยกสุดท้าย
คู่ต่อไปคู่มวยหญิงครับเตรียมจอจะมาขอการเชิญครับท่าน รองเสียงศรีกัญญาครับ นายเซนที่เพิ่งลงลูกรับรางวัลก่อนนะลูก
ครับแล้วก็กรรมการนะก็ชูมือให้นักมวยฝ่ายแดงครับมาพิชิตนะครับ
ดูผลแพ้ชนะนะครับ
เป็นผู้ชนะคะแนนไปนะครับอย่างสนุกครับ แม่ ก็ถือว่าสูสีครับแต่เรื่องใจยังเป็นรองอยู่นะครับ